<laughs> สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว ใส่มองคือเก่านะพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคย หม่องเก่าหม่องเดิม ย้ายจุดไปเรื่อยๆ พี่น้อง มาหม่องนี้จะตื้น จะตื้นแน่ ก็ใส่ยาวไปนำลำห้วยลำคลองนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ค่อยหนาวคือเก่าเนาะ ลงน้ำได้อยู่สบาย ก็บ่ได้หนาวอีหยังหลาย ไป บัดนี้ 3 เซนครึ่ง 5 เซน คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มองก็เริ่มยุ่งแล้ว เพราะว่าเฮาใส่หลายๆ เทื่อแล้ว มันก็เริ่มแบบมีความยุ่งๆ แล้ว ยุ่งๆ ยากแล้ว <laughs> มันเริ่มยุ่งยากแล้ว เริ่มปวดๆ หัวนำมันแล้ว ไป ไปนี่ มา ผจญภัยได้แล้ว ยุย <laughs> จะ ใครจะมีแต่กระตุกไว้อยู่ โอ้ คนจำเบ้าเห็นบ่ มาพี่น้อง ลงมือใส่ น้ำก็บ่ค่อยลึกปานใดแถวนี้ ก็เลยบ่ค่อยขี้กระติก <laughs> คือเก่า หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ไผบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง บ่เว้าให้กันเด้อ บางคนก็บ่มักก็ดราม่า ก็บางอย่างปล่อยผ่านไปบ้างก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ อย่าดราม่าทุกเรื่อง อย่าเว้าทุกเรื่อง นิดๆ หน่อยๆ ก็ปล่อยผ่านบ้าง บางเทื่อก็ดราม่า อันคนหาอยู่หากินดำรงชีวิตก็ดราม่า เว้าให้เขา สะเพียวก็แปลกว่า แต่ละมื้อแต่ละเว็นเจ้ากินหยังล่ะ ถ้าเจ้าบ่กินปูกินปลา เจ้าสิกินหยัง ก็แม่นอยู่ เจ้าซื้อ แต่ว่าเจ้าก็ยังกินปลาคือเก่าหั้นนะ ถึงข้อยบ่ได้ซื้อ แต่ข้อยก็กินปลา มันก็บ่ได้ต่างกัน เพราะสุดท้ายแล้วซื้อหรือบ่ซื้อก็กินคือกันหั้นนะ สิบาปบ่บาปนะทุกคนมันฮู้ดีเนาะพี่น้อง บ่ว่าให้กันแนวนั้นแนวนี้ พี่น้อง อันนี้หลังที่สอง น้ำคือว่ารู้สึกมันบกลงกว่าเก่าบ่ เป็นตื้นๆ แต่ล่มขนาดว่า พี่น้อง ใส่แล้วล่ะ มอง 5 เซนก็ใส่แล้วเนาะ บ่ได้ถ่ายทั้งเบิดเลย เพราะว่าถ่ายหลายมันสิยาว มันสิค่ำ มันสิช้า <laughs> มันใส่ยากมอง 5 เซนนะ มันคล้องกัน มันยุ่ง ใส่ยากก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายตัวนั้น เบิ่งแม ตอนที่พี่เอาไปใส่มอง ตากล้องน้อยอันงมอันหอยแถวนี้ วกไปวนมาหม่องใกล้ๆ นี่ <laughs> ได้บ่ก็หลาย มันก็หลายแต่ว่า หอยขมนะพี่น้อง มันมีแต่โตใหญ่ๆ บ้า งมแป๊บเดียวนะ มึงดูนี่ ได้หม้อบักใหญ่นี่แหละ บ่ หลายแฮง ไผอยากกินอันหอยขม หม่องอื่นบ่มีมาเอาเด้อพี่น้อง หม่องนี้นะ หลายหลาย มีแต่โตใหญ่ๆ อันงมเอาแต่หม่องเก่า เห็นไหม เอ้า ถ้ามาลุ้นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ว่าจั่งใดเนาะ พอได้ปิ้งอยู่แล้วล่ะ <laughs> ขอเจ้าที่เจ้าทาง <laughs> เอา มาลุ้นมาชมกัน มื้อนี้กะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเมือบัดนี้ มาพี่น้องมาลุ้นมองกันบัดนี้ มื้อนี้บ่ค่อยหนาวนะ ใส่เสื้อแขนสั้นนะ 21 องศามื้อนี้ ตอนเช้าก็บ่หนาว ไป มาลุ้นกัน <laughs> จั่งใดล่ะ ว่าไงล่ะเจ้า เปลืองค่าเช่าอยู่ทำไม <laughs> ปลาเข็งกับปลากระเดิด หม่องนี้มันตั้งอันได้อันแต่ปลาเข็งกับปลากระเดิด เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่จะตื้นพู้นนะ ตามสู่แต่บ่มาได้มองนะ มันอยู่ในนี่นะ เฮาพัดเอามองอันเข้าไปทางในบ่ได้เนาะ มันมีเหอะ มันเป็นหนามทั้งเบิดอันนี้นะ ก็ได้ใส่แต่อยู่นอก มันก็บ่ค่อยออกมาปลา มันอยู่ในเหอะพู้นหั้นนะ โอ้ ปลาเข็ง ตุ้ยละปลาก็ได้ โอ้ ปลานี่ติดมองมันบ่ตุ้ย งามแท้วะ ได้แต่ปลารุ่นนี้แหละเนาะ จั่งงาม <laughs> กู้แล้วแหละ ได้บ่หลายพี่น้อง ปลาบ่ออกมา เทื่อมันก็ พู้น ไปเล่นอยู่หม่องลึกพู้น ใส่หม่องตื้นมันก็บ่มาเนาะ เอ้า ได้คือเก่าหั่นล่ะ แต่ก็ได้บ่หลาย เอ้า ไปลุ้นโตต่อไปนะบัดนี้ พี่น้องเอ้ย <laughs> มีฮอดปลา ไปเสียใดเบิด น้ำตื้นโพดบ่ บรรยากาศคักเนาะมื้อนี้ ได้แต่บรรยากาศ มันก็ตุ้มตามตุ้มตามอยู่เด้ แต่มันบ่มา มันลี้อยู่ในเหอะนะ มันบ่ยอมออกมา โอ้ย มีฮอดปลา พู้น มีเลย ยามมองนี่ โอ้ย เงียบกริบ ปลาละ ดีดน้ำนำหลัง เอ้า คือมีแต่โคลไม้แท้ๆ นักน้ำ บ่นักปลาเด้ นี่พี่น้อง มองใหญ่ มันบ่ค่อยได้จ้ะพี่น้อง เลยบ่ถ่าย มีแต่ขี้เหงื่อ กู้ก็กู้ยากเบิ่งเนาะ มื้อนี้คือมันเป็นหยังนะ บ่หมานเลย เอ๊ะ ได้ปลาตอง โอ้ย เวียจะกินเนาะ <laughs> ตัวเดียว ตัวบ่ใหญ่ ปลาเข็ง โอ้ มื้อนี้มันเป็นหยัง ปลาขาวตัวหนึ่งนี่ อยู่นี่ เออ ทั้งมองน้อยมองใหญ่ มันเป็นจั่งใดมื้อนี้ ค่อยหมานปานใด แต่ก็ได้ปิ้งน้อยหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยหมานก็ได้ เอ้า แดดส่องหน้าละบัดนี้ <laughs> อะไร ไผมักคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เด้อพี่น้อง เอ้า เมือเบิ่งอยู่เฮือนพู้นแหละ ได้ปิ้งน้อยหนึ่งอยู่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ไปไป <laughs> ยุงเป็นยุง มีแต่ใบไม้ มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดน้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ มันก็ได้คือเก่า ใส่มอง ได้น้อยได้หลายแหละ นี่ อันนี้ปลดออกจากอันมองใหญ่ มองใหญ่ก็ โอ้ย ขะลอขะแลอยู่ มีแต่ใบไม้ แต่ว่าปลาตอง ปลาตองแท้ตัวเดียว ปลาตองปลอมทั้งนั้นเต็มมอง <laughs> ตัวนี้ก็ โอ้ย ปลาเข็ง ปลากระเดิด ปลาขาว ขะลอขะแล เอ้า พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินเนาะ มันก็มื้อหมานมื้อบ่นั่นแหละ มันหาอีหลีเนาะ มันบ่ได้หาเอ็ดเล่น มันก็ยามได้ ยามบ่ได้ ยามบ่ได้ก็ได้กินคือเก่าเนาะ มันก็ได้น้อย บ่แม่นว่าบ่ได้นะ ได้น้อย บ่ได้หลาย โอ้ย ยุ่งขนาดมองนี่ อันแฮ่งใส่โดนๆ ไปแฮ่งยุ่ง <laughs> มาลุงตุงนังบ่ดูนี่ เฮ็ดจั่งใดดูนี่ หาส้นหาเหลี่ยมหาลายมันก่อน อ่ะ เดี๋ยวเฮาปลดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใช้เวลาก่อน ทำเวลาก่อน เดี๋ยวจั่งมาสรุปผลงาน ปลดแล้วล่ะ เบิ่งนี่ ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ได้บ่หลาย พอได้ปิ้ง พอได้ป่น อันปลาขาวได้สองโตหนึ่ง ส่วนหลายปลาเข็ง หรือว่ามันหยุดเคอร์ฟิวบ่ <laughs> มันบ่ออกมา มันบ่ออกมาเลาะ มันอยู่แต่ในเฮอะ นั่นแหละพี่น้อง ว่าบ่ได้มันก็ได้คือเก่าหั้นแหละ บ่ได้น้อยก็ได้หลาย ใส่มองเนาะพี่น้อง เอ้า มื้อได้น้อยได้หลาย แต่ก็ได้กินอยู่คือเก่า ไผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตามเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี